ฟองอากาศ ตำบลฟองอากาศจังหวัดฉะเชิงเทรา
โอเคครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ช่างตั้มไม่ขอออกเฟรมนะครับก็กำลังเก็บสีติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็เก็บสีชุดติดตั้งนะครับวันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับ ราคา 16,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ราคา 16,000 เนี่ยลูกค้าเลือกที่จะเป็นลาย เบาะลายสปอร์ตนะครับตะกร้าด้านหลังไม่เอานะครับขอเป็นเบาะลายสปอร์ตนะครับก็ราคา 16,000 นะครับก็จะเป็นยางใหม่แม็กใหม่โช้คใหม่นะครับ ยางใหม่แม็กใหม่โช้คใหม่นะครับเป็นยางเบอร์เดียวกันกับตัวเวฟ125 ปี 2023 เบอร์เดียวกันเลยครับแม็กเดียวกันยางตัวเดียวกันเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับคันนี้ลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้า ซื้อป้ายแดงมาจอดรอพ่วงข้างช่างตั้มเลยนะครับก็จะประมาณนี้พ่วงข้างช่างตั้มก็จะมีผีเสื้อ3ตัวนะครับก็มีเบาะพิงด้านมอเตอร์ไซค์ให้นะครับมีตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้สีดำแดงนะครับก็จะมีกระจกมองหลังให้ตัวนี้นะครับมีให้ด้วยนะครับมี เหล็กตัว S จับกันตกฝั่งคนขับนะครับ เหล็กจับกันตกฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็มีนะครับด้านหลังตรงโน้นก็มีเห็นไหมฮะประมาณนี้เลยนะครับเบาะก็จะ เบาะสีแดงลายสปอร์ตนะครับ พ่วงข้างก็ดำแดงนะครับ พื้นนะครับก็จะ ไม้อัดกันน้ำ บุด้วยแผ่นยาง PVC นะครับแผ่นยาง PVC นะครับแผ่นยาง PVC ประมาณนี้ประตูเปิดด้านข้างนะครับไม่ใช่เปิดทิ้งลงนะครับซึ่งจะขึ้นลงสะดวกสบายมากมากเลยนะครับตัวนี้นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมฮะ ขึ้นลงตอนนี้กำลังเก็บสีอยู่ กำลังเก็บสีอยู่นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ YouTube TikTok Facebook หน้าเพจ Facebook เจอแน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนิดนึงนะครับก็สีแดงสดใสสวยงามเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับ
คันนี้มันใช่ไอ้นี่ปะ ใช่